จังได
มันไปไปไปสนุกมันมันน่าจะไม่ว่าเขียนบอกแม่มันนั่นน่ะ
เออ เอาว่าจังไดเกาะบอกฟังไหม
ไปสนุกมากมันไปสนั่นเลยมาแต่นั้นไม่เขียนบอกแม่มัน
ไปใส่มากก็มัน
สนุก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 
ไปชะโนด
อืม
โอ้
โอ้ไปคำชะโนดมากครับพี่ซี่ครับผม
ถ้า ถ้าน้องเจ็ดสองไปคำชะโนด
เออนี่แหละมันจะมาเห็นเห็น
อืม
เห็นเอง
อืม
เมื่อเราเลยมากมามากเอา
ไปคำชะโนด
เออ
มาบาดมาฮอดอันอันนี้
อืม
รุ่นแค่ไหนรุ่นแค่ไหน
อ๋อ
มันมันมามันมาในแปดศูนย์มามันมาแปดศูนย์ไหนแปดศูนย์มาแปดศูนย์
หึ
ในมาแปดศูนย์แบบ มันมาเนี่ยไปศูนย์มาแปดศูนย์มาที่บอกแม่มันไม่ใช่ไหนแม่มันเนี่ย
ปากว่าคือแปดศูนย์
เออนี่นะ
ไปคำชะโนดมาน่ะ
อืมหมื่นก้อนมันเห็นบ่
อืม โอ้ไปเที่ยวคำชะโนดมากได้เลขมาฝาก
โอ้ ไปหา
แปดแปดสิบมันไม่เขียนให้แม่ว่านี่ที่ไหนเบิ่งเราเบิ่งคือบ่เบิ่งเอา
แม่ อืม อืม
โอ้พา น้องเจ็ดสองไปคำชะโนด
ดูสีมาไป
อืมเป็นหยังคือได้ซื้อว่าน้องเจ็ดสองงอยฟังเนี่ย
มันบอกเก้าเจ็ดสองไง
โอ้ตี
บอกเก้าเจ็ดสองเลย
ตีบอกเก้าเจ็ดสอง
อ่า
สามตัวเลยอ่ะ
เก้าเจ็ดสองอ่ะ
เอ้างวดนี้ก็มีเก้าเจ็ดสองอยู่ด้วยล่ะ
ออก
คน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 อย่างกัน
อ่าคนละอย่างตัดตัดปีกายพุ่น
โอ้คนละอย่างกันตี ตี
น้องผู้ผู้ยิ่งผู้น้อยๆน่ะ
โอ้
เห็นอยู่ต้นไม้
อืม ฮะ
เขาเจ้าถาม
ไปเห็นอยู่ไส
ฮะ
ไปเห็นอยู่ไส
ต้นต้นไม้อยู่ข้างหน้าน่ะ
ตี
เขาเจ้าถามเห็นเลขอะไรไหมสันเด
เออ
แกก็ได้เจ็ดสองก็เลยเอิ้นน้องเจ็ดสองออกเจ็ดสองอีกที
อ๋อ โอ้สองตัว
ครับผม
โอ้
เห็นสามตัวนั่นแหละแกบอกสามตัวแต่ว่ามันออกเจ็ดสอง
อืม โอ้
เอางวดนี้ป้าไปอัน
งวดนี้ก็เลยไปคำชะโนดมา
ไปคำชะโนด
อืม
บ้านนี้
อืม
ปูศรีสุโธญาปทุมมา
เออ
นำมาเสร็จเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โธ
เออ
เออ แต่ว่ามามาเขียนให้
บ่เคย เออ
เป็นเขียนจังไหนล่ะเขียนอันไหนคือเขียน
หึ
เขียนจังไหน
เอาจังไดมาเบิ่งด้วยจักเป็นไล่ตาเพิ่นเลยได้ยินป้าพี่น้องเอ้ยนี่กันมีลูกก็เป็นจังซี่ล่ะนี่ว่า
เออจักแม่นหยังนี่เลยเนี่ยบอก อืม
เฮียนข่อยคือกันพี่น้อง
เออ
ว่ามีทุกอย่างได้เห็นว่าจิตรกรรมฟ้าผนังเพิ่น
เออ
นี่ก็แปดศูนย์นี่ศูนย์แปดมา
หึ
ฮะ
แปดศูนย์ศูนย์แปดใช่ไหม
อันนี้เป็นลายมือของน้องแกมันบ่นี่
ของเขาอีมันของมันเอง
เออ
อืม
ห้าปีเห็น
ห้าปีน้อย
โอ้เด็กน้อยห้าปี
ห้าปีอย่างนี้เนาะ
ๆเอาผู้หญิงลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
คงคงกินไม่ได้ไหมนี่มัน
แกมาแกก็มาเขียนให้แม่นบ่นี่
เห็นไหมเขียนเขียนใบว่ามามือมาเขียนมือมือนี่มือ
อืม
อ่า
สองมือที่สองเขียนเห็นนะ
โอ
อ่า
้
มันบอกแม่ว่าแปดศูนย์มาทีเดียว
เออ
เอาอยู่ดีแกว่าแปดศูนย์
ก็แปดเองแปดศูนย์มาเนี่ยศูนย์แปดมาเนี่ย
โอ้แกอัน
เอาว่ามันว่าพวกมาไล่ไหมมันเขียนพวกมาไล่ไหม
เอ้า
บ่
โอ้นี่บ่แปดนี่
เออแปดตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนี่
โอ้แปดศูนย์
เออ
ศูนย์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 แปด
แปดแปดเออ
แปดศูนย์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 แปด
เออ
โอ้อันว่ามันเขียนเป็นพวกมาไล่ไว้ซื่อไหม
บ่มัน
โอ้
บัดนี้มันเขียนเป็นตัวเลขตี
ก็เขียน ห้าปีไม่ใช่แต่ห้าปีเขียนออกไม่ใช่แปดปีเขียนตัวเลข
เด้ โอ้ห้าปีใครเขียนออก
แกบ่เคยเขียนแกมาดิ
ที่เดียวที่เดียวที่เดียวเนี่ย
อืม
หัวจะเขียนหัวจะเขียน
เออ ห้าปีของเทศนี่เลยเนี่ย
โอ้ห้าปีที่เฮ็ดอิหยังเป็นว่าซั่นว่าครับพี่ครับ
ป้า พี่น้อง อืม
อืมเพิ่นมาเขียนเลข
อื
เอ้าเพิ่นเขียนอยู่นี่ว่ามันปากคือเด้ว่ามันปากการ์ตูน
ม เออ
อ๋อ
<laughs> เออบ่ได้แท้มันเขียนเลขให้
ที่นี่เนี่ยไปคำชะโนดมา
เออ
อืมมือสองมาเขียนให้
โอ
มือที่สอ้งมา ปูศรีสุโธกับงานนำมาเลย
อืม นำมาเลย
อ่าเพราะว่า
มาเขียนให้เลยมามาบอกทีเขาเขียนไว้
มา กะสิแม่นมาบอกตัว
โอ
โอ้คันเบิ่งคักๆกะสิแม่นตัวละนี่นี่แปดนี่
้ เออ เออ
แปดศูนย์เนาะ
แม่นอยู่เด้เนาะ อืม
เพราะว่าเพิ่นนั่นบ่เคยเห็นลูกเอ่อเพิ่นเขียนจักเที่ย
อืม
ว่าเป็นที่ว่าเลยนะหันมันออกเรื่องเอาเอาเก็ตเท่เลยเก็ตเท่เลยเก็ตเท่
ฮะเอาเจ็ดใส่
ฮะ
เออเก็ตแปดศูนย์เก็ตศูนย์แปดเลย
เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดศูนย์เอาวายแล้วครับอีซี่ครับ
อืม ไม่หันออกเลยนะธรรมดานะ
อืม นี่เลขแปดเด็กหน่อยเขียนนะครับเด้อเพิ่นที่แรกก็ว่าเพิ่นเขียนรูปการ์ตูนเฮ็ดปากเฮ็ดตาบ่เพิ่นว่า
อื ม
บ่ได้แท้มันเพิ่นว่าเพิ่นว่าแปดศูนย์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 แปด
อ่า
นะครับตัดศูนย์ออกสองตัวกับศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับพี่ที่ครับผม
ศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะตามที่เห็น
อืม ครับอืม เพิ่นไปใส่เหลือง
ไป
อัน น้องเจ็ดสองนี่แหล้ว
เอ้าก็ให้ไปซื้อขนมมาหันเด้
เต้โอ
บ่เห็นผู้หญิงว่าหันเด้
้เต้ผู้นั้นเต้
อืม
โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นครับพี่ที่ครับ
อัน งวดนั้นเพิ่นนั่น ยามคืนเขาเจ้าว่าถามเห็นเลขตัวใดเขาเจ้าแย่งไฟใส่ต้นไม้อยู่ข้างหน้านี่
เออ
เพิ่นก็เลยว่าเจ็ดสอง
โอ
เก้าเจ็ดสองนั่น้แหละ
เออ
มันออกเจ็ดสอง
เออ
ก็เลยซื้อนอนเพิ่นเจ็ดสอง
โอ้ก็เลยเป็นซื้อน้องเจ็ดสองเลย
อ่าก็เลยเอิ้นน้องเจ็ดสอง
อืมอืม
ลูกสาวใหม่เพิ่นพี่น้อง
บัตรได้แท้คือเลขคือเจ็ดสองครับ เอฟ ซี ครับผม เอา เพิ่นเขียนใส่หม่องไหนไปเบิ่งใส่ต้นไม้ซะโอ้ เห็นอยู่ต้นไม้อยู่สั่นว่านะครับเนาะอันนี้คืออ่า
โอ้แกแกเขียนล่ะแกแกก็บอกพ่อว่าแปดศูนย์บ่
มาบอกมาก่อน
ฮะ
ไปวัดมันมาบอกก่อนว่ามันเด็ก เดี๋ยวทางบ้านเนี่ยไปไหนแปดศูนย์มา
โอ
โอ้ไป้ คำชะโนดมาแม่ก็เลยลองถามว่า
อืม
ไปคำชะโนดปูให้ตัวไหนปูย่าให้ตัวไหนมา
เออแปดแปดศูนย์
อืม
รู้มาเขียนเห็นเรื่องที่ไปทางนั่นแหละ มูนี่ว่าเห็นมันเด็กไม่รู้มึงเห็นมันเป็นอะไร
อืม โอ้
เห็นว่าเป็นแปดศูนย์นะ
โอ้
เดี๋ยวมูหรอกไม่เขียนไปเห็นเลย
อืม
ถามว่า วันมันเลยถามเมียว่าแปดศูนย์มา มันเขียนในห้องแปดศูนย์ศูนย์แปด
เออ
เออ
โอ้แต่ว่าแกบอกก่อนว่าไปอัน
มามันบอกเลยมันมาบอกเลยแต่ว่าไม่รู้เขียนไหนนี่นะ
โอ้
โอมาละบอกเลยแต่ว่ามือรุ่นเขาไม่เขียนให้
อืม เออ
โอ
โอ้แม่น
้
แม่อัน เห็นลูกไปคำชะโนดก็เลยลองถามว่า พุ่งเพิ่นให้ตัวไหนจังซี่แม่นบ่
เออธรรมดาอืมธรรมดาสนุก
ความหมายนี่ ก็คือปู่ย่า
เออ
ให้ตัวใดเพิ่นบอกออกมาเลย แปดศูนย์
อืม ไอ้คิดว่าคิดว่ามันจะนั่นหรอกมันออกบอกตัวแรก
โอ้
ก็เลยบาดนี้ก็เลยมาเขียน
เฮ้ยมันรู้เห็นมันรู้มันนี่มามามามันนี่ไม่ต้องแค่ไหน
เออ
อื
โอ
ม
้ ถ้าบอกก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
อืม
ก็มือ
จังจังเขียนให้แปดศูนย์นี่
เออ
ก็เขียนให้ก็เขียนให้
บอกเลขแล้วค่อยมาเขียนให้
อืม
อ่า
ฟังคักๆเด้อครับ เอฟ ซีครับผม
เพิ่นไป ไหว้ปู่
เออ
ศรีสุโธกับย่าปทุมมา
อืม
เพิ่นเคยไปจักเทียแล้วอันคำชะโนดนี่
เดียว
ครั้งแรกเนี่ย
โอ้
มันไปอยู่ที่ไปขอมานี่เกิดมาเกิดเลย
โอ้ไปขออยู่คำชะโนดบ่
อืมแฟนมาขอมาจะเลย
เอาอีกแล้วครับอีที่ครับบัตรนี่เออ
เป็นแฝดกันเป็นแฝดกัน ผู้หญิงกับผู้ชาย
เออ เป็นแฝดกัน
ไป
ไปกัน
เป็นไปขออยู่จากคำชะโนดแม่นบ่
เออมาชนกันนี่เท่านี้นี่
นี่
อืม
ไฟไฟหนังนี่ไฟหนังนี่ไปไฟหนังนี่
โอ
โอ
อั
้
้
นลูกสาวนี่มาขอมานี่
อืม
เป็นแม่ก็แม่ไหม
อ่ะ
แม่นี่ก็
แม่ปทุมมา
อืม ขอมาตัว
อืมไปขอกับแม่ปทุมมา
ขอมา เออ
เลยได้ลูกสาวผู้หนึ่ง
แฟนเราวิ่งใส่นะ
ไป
โอ้
ขอเดียวได้สอง
ขอลูกไหมขอลูกไหม
โอ้ขอลูก
เออ
ผู้ยิ่งกับกับผู้ชายนี่เป็นแฝดกัน
ไปกันมา
โอ้เพิ่นให้ทั้งสองเลย
ให้สองเลย
โอ้
เออบ่บ่บ่ต้องไปขอหลายเที่ย
มา
เออ
เขาไปเขากินดิเขากินดิเขากินดิกินดิ
เออ
พอไม่เขากินนะ
ไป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 ที่เดียวได้สองเลย
เออ
สองเลยไม่เคยไปเที่ยวแบบสองแต่หมอ้ตรวจไม่เห็นมาเห็นลูกดิ
โอ เออ
นี่
หมอว่า หมอหน่อยว่านี่สองหัวใจหมอใหญ่หมอใหญ่ว่าคือหมอหูดิหมอใหญ่รู้ยังหมอใหญ่
โอ้ไปเอ็กซเรย์ว่าเขาจะว่ามีสอง
เออ
แม่เคยแม่แม่เคยมามาสองใจสองหัวใจมาพี่แทนหมอ
หัวใจ
เออ
หมอหน่อยว่าหมอใหญ่รู้ยังหมอใหญ่ปึ๊กหมอใหญ่
โอ
อ่า
เออ้ เอาสองคนนี่เป็นแฝดกันตี
แฟนแล้ว
โอ้
คนฟังเนี่ย
เออ
โอ้แต่ว่า ยังสมบูรณ์ทุกคนเลย
เออ
อืม
เป็นสมบูรณ์ลูกปู่ลูกย่าแต่นี่
อืมอืม อืมเพราะว่าปู่ย่าส่งมาให้ต้องสมบูรณ์แม่นบ่
เออ
เอาไปหูกันแต่ว่าขอมาเลยแฟนอีดีคงกินขอได้หกหกหาหาหกหา
โอ้
เออ
อืม
หกปีแล้ว
แล่นอยู่ทวนๆอยู่
เออ
เออ ขอสนุนละมา
ว่ามันอ้ายกับน้อง
บอสนุนมาขอสนุนมาเลยเด้
เกิดพร้อมกันเลย
โอ้
มือ
เออ
ผู้วิ่งเกิดก่อนผู้ใส่เกิดก่อนห่างกันสิบนาที
โอ้ โอ้ห่างกันสิบนาที
ผู้วิ่งเกิดก่อนเด้ผู้
เอ้า
เออ
ใส่เกิดก่อน
ผู้หญิงเกิดก่อนติ
วันมึงเกิดก่อนแน่นอน
ผู้น้องเกิดก่อน
สิบนาทีออกมาซึมกันเลย
บัดนี้อันอัน
อ๋อ
ผู้ใส่น้ำก่อนสิบนาทีออก
โอ้
โอ
หำแห้ล่ออกน้ำก้น
น้ำก่อนเนี่ยไอ้
ไอ้ไอ้ซื้อหำแหล่พี่น้อง
เต้
ไม่ไอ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 ติม
ไอ้เตรียมบ่เอาซื้อหำแหล่หำ
โอ้
ไอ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 ดิน
แหล่ซั่น ไอ้ดิน
น้องเสื้อไอติม
โอ้
น้องซื้อไอ
ไอติม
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 บักอันทำแดงไอดิน
ไอดิน
ไอ้ดิน
ไอติมกับไอดินโอ
อืม
โอ้โอ้ยข่อยกับหัวตาหูจักซื้อลูกเพิ่นมื้อนี้แหละพี่น้อง
้ครับผม อืม เออ
บ่เคยสอบประวัติเพิ่นจักเที่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้
หืมเอา เอาเอิ่นมา
สวัสดีสวัสดี
เออ
สวัสดี
อืม
สวัสดี
โอ
สวัสดี้
อันผู้ชายเกิดก่อน
เออ
สวัสดีบัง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 เร็วเร็ว
โอ้ลูกชายเพิ่นพี่น้อง
เอามาเอาอีกหน่อยเร็วไปเร็วมาทำอะไรเร็ว
เออ
ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
เร็วเร็ว
อืมอืมเปิ่นเอิ่นลูก
มาเร็วแม่
อ่าลูกฝาแฝดที่แรกก็ว่าเป็น
อ่ะ
ห่างกันอยู่ประมาณจัก
เหรอเดี๋ยวมาถาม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 
ปีว่าท่าน
เออลองถาม
เออ
นี่เป็นเนี่ยนี่เขาบอกมันบอกอย่าง
มึงติ
อืม
โอ
มาลูกมามา
้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
เออ
ว่าเอาเงินให้ไปซื้อขนม
เออ
มันมาให้แม่มันเอามาบอกน้องมาน้อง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 
อ่า
บอกน้องมาเร็ว
เออ
สวัสดีบอกน้องมาเร็วน้องไหม
บอกน้องมาอีละ บอกน้องมาเอิ้นน้องมาสองคนมาสั่นว่า
บอกน้องมาเร็วเร็วสองคน เร็วแม่
อืม
สิบนาที
โอ
ผู้ยิ่งออกผู้ยิ่งออกก่อน
้
เรื่องก่อนผู้ชายของคน
โอ
อืม้ โอ้ตามตามที่ว่า คันผู้ใดออกก่อน
เป็นเป็นน้องเป็นเป็นน้องเป็นน้อง
เพิ่นว่าเพิ่นอันแฝดนี่สิให้น้องออกก่อน
เอ้
อืม
อ้ายสินำก้นมา
อืม
โอ้แฝดจะเป็นยังไง
เออเพิ่นก็เอิ้นคนออกทีหลังนี่เลยเอิ้นเป็นอ้าย
โอ
อืม
คนออก้ก่อนนี่เอิ้นเป็นน้อง
อืม
โอ้ตามตำรา
ตามตำราเพิ่นว่าหวะ
ลื่นกันสิบนาที
อยู่ที่
อืม
โอ้ยข่อยกับมาหาเราประจำข่อยกับบริษัทใช้ชีวิตเราปานนั้นพี่น้องข่อยกับบ่ฮู้จัก
เออ เออ เอา
ข่อยก็เพิ่งฮู้จักพร้อมกัน
อ่ะบัดนี้เลขน้องไอดินนี่แปดศูนย์ศูนย์แปดตัวเดียว
อ่ะไป
เห็นปะ
เออ
อ่าเอาเพิ่นเพิ่งไปครั้งแรก
ครับผม
แสดงว่า ตาพัดเกิด
อืม
หัวตะกลับขึ้นไป
ห้าปีนะ
หัวตะกลับขึ้นไปเยี่ยม อ่า ปูญา
ก็ลูกไส้เอาอย่างเงี้ยสามพันบาทเนี่ย ไปไหวโอ้ยยังใส่สีเนาะ
เอ้
เอาอย่างเงี้ยไปไหวมันมา
โอ้บายเสีย
เออสามพันมันมวยไปยังใส่สีเนาะ
โอ้ย
เอาอย่างเงี้ย
เอาแต่ว่าน้องเพิ่นให้ พอดีหลังจากกลับมาจากคำชะโนดเนี่ย แม่ถามได้เด็กอะไรมาลูกจังซี่บ่
อืมอืมแปดสิบเนี่ย
เพิ่นว่าแปดสิบ
อืม
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
มันไม่ใช่คือมึงเขียนให้ให้แม่เขียนให้
อืม
เฮียอะไรนะ
อืม
มันสองมา
ปาดโตปาดโต
ห้าปีปีเป็นบ่จะว่าไม่เป็นนี่
โอ้
เมื่อเอา
เอามันก็แล้วแต่เด็กน้อยเพราะว่าแกเคยให้เด็กถืออยู่เด็กผู้นี่น้อง
เข้าใจอยู่
สายาว่าน้องเจ็ดสองนี่
เข้าใจอยู่
อืม
แต่เดี๋ยวมากกันแล้ว ใจ
แต่ว่าบัดนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เพิ่นกลับขึ้นไปเพราะไปขอเพิ่นจากไปขอจากคำชะโนดเนาะ
อืม
ไปขอเพิ่นบ้านนี้ ดังจากได้ห้าปีจะได้ขึ้นไปบ้านนี้
รอบแรกเนี่ย
อืม
ไปเยี่ยมไปยำ
อืมอ่ะเลขน้องไอดินไอติมครับ
เอาเขียนเอออะไรนะ
โอ้
อืม เอาลูกลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
อ่า ครับผม อ่าบอก
อืม
ไปคำชะโนดมาบอกแปดศูนย์ตัวเดียว
แปดศูนย์
อ่า
ครับ
ที่ไหนความกับผมด้วย
อืม จังไดกว่าว่าเลย
เพื่อแค่แปดศูนย์ศูนย์แปดพร้อมแล้วก็เห็นเรากับพร้อม
โอ้กลับพร้อมโอ้
เออครับ
เลยให้กลับพร้อมครับพี่ครับผม
จะได้เบิ้งยังพ่อแม่ลืมบ่
อืม
อ่า
เออ
เอาเพื่อมีโชคมีหมานำกันก็อย่าลืมน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผู้ใดสวกได้มาน้ำนองไอดินเนาะครับเนาะ
อ่า อ่าโอ
อ่าถ้าอย่าลืม
ไอไอไอ
้
คิดฮอดเพิ่น
ไอติม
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 อืม
อ่าน้องไอติม
ไอติมไอดินเป็น
ไอ
ไอเอาอยู่หันละครับทั้งไอดินไอติมเนาะ
แฟนนะ
เออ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 ข่อยก็เพิ่งรู้มื้อนี้คือกันพี่น้อง
เออ
มาได้รู้ข่อยก็เพิ่งรู้คือกันว่าว่าข่อยรู้ดิดิ
เออ
เออ
พึ่งหูเลยแล้ววันนี้
เออเพิ่งรู้คือกัน
รู้พร้อมกับ เอฟ ซี นี่ละ
<laughs> เอาเอามาอันนั้นเนาะ
ครับผมนะ
เอา
เราเบิ้ง
ครับ
ลองเบิ่ง
โศกมันลำรวยครับผมเป็นเศรษฐีครับผม
ครับผมขอให้เฮงเฮงปังปังๆครับผม อ่า รับด้วย